สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่6สิงหาคม2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่6สิงหาคม2565นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชช.5 พยัคฆ์พิกัด125ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือประตักหินปากบางค้าข้าวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับพิกัด112ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือจอมโหดชอเกตวีนานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือ2ฝั่งโขง FA Group นะครับพิกัด135ปอนด์ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกาศศึกแก้วสำริดพิกัด122ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบางทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung @มวยดังครับสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดนะครับมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเล่74นะครับโทรศัพท์หรือแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่6สิงหาคม2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของคุณวิทยาเพชร40,000นะครับโปรโมเตอร์ในศึกเพชรวิทยานะครับทำหน้าที่ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคู่มวยในสัปดาห์นี้ก็น่าลุ้นน่าเชียร์ไม่แพ้สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับมีมวยรอบให้ลุ้น2คู่แล้วก็มีการป้องกันแชมป์อีก1คู่ครับ มาเริ่มที่คู่ที่ 1 ก่อนนะครับคู่ที่ 1 นี่เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ 10 นะครับรอบตัดเชือกคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าไปยืนไปชิงชนะเลิศนะครับกับทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เอาชนะปลุกเสกเข้าไปยืนรอแล้วนะครับคู่นี้คนชนะก็จะเข้าไปชิงกับทางด้านแก่นพิทักษ์ทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับ 3 กับปลุกเสกใหญ่เฉยซีฟู้ดครับ มาดูฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับหรือชื่อเก่าก็คือลูกฟุกเทศบาลซีเตี้ยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับหรือชื่อเก่านะครับมาเหล็กแดงเขาทรายพิกัด125 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรลำพูนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับวัย 26 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวพลำปางนะครับมีทางด้านหมวดดับลำปางร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเพชรลำพูนนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าเปิดเกมเดินชนนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงครับ บู๊สู้ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรลำพูนก็มีแพ้คะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนอีสานเหนือโชติบางแสนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยก3ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี้แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไปถึง2ไฟฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับมีเสี่ยชายสุโขทัยนะครับพัชรินทร์มีจันทร์เป็นหัวหน้าคณะนะครับมีเสี่ยแดงเขาทรายนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์นะครับเวที มวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านนพเดชนะครับนพเดชนี่ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีนะครับคล้องตีรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายหน้าเสือดีนะครับบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามีแดงเขาทรายนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ไปกำกับหน้าเสือที่มุมนะครับก็ดูว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนพเดชก็มีแพ้คะแนนโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับก็พลิกชนะคอปเตอร์ TBM ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแบบสวยงามเลยนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนจอมใจนักสู้ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไปคนละ2ไฟนะครับ คู่นี้เก๋ากระดูกดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับชื่อมวยมาก่อนชกมวยมาก่อนปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับส่วนบรรยากาศหน้าเสือดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับเพราะว่า มีเสี่ยชายสุโขทัยนะครับเป็นหัวหน้าคณะซึ่งเสี่ยชายก็เป็นหนึ่งในโปรโมเตอร์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ความเก่านะครับชื่อมวยกระดูกมวยดีอย่าง เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับวันนี้ชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูได้เปรียบวันนี้น่าจะช่วยได้เยอะนะครับก็สุดท้ายก็น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับเดินหน้าเข้าไปชิงชนะเลิศมวยรอบมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่10ได้สำเร็จนะครับคู่เปิดหัวนะครับศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ไฟเวท112 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับปตักหินปากบางค้าข้าวนะครับหรือว่าซินบีมวยไทยนะครับชื่อเก่าก็คือพยัคฆ์42ววิวัฒนานนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับพิกัดก็คือ112 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับประตักหินนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยนะครับมีในหัวสิงห์นะครับต่อประตักสอจุลเสนเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางหมัดหนักศอกแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับของรัดมัดตีรุนแรงบู๊สู้ดุดันนะครับฟอร์มสดเลยนะครับร่างกายดีช่วงนี้3ฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์112 ปอนด์มาครองได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเชนจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นการป้องกันแชมป์ไฟแรกนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนอินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลย ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัย 21 ปีนะครับเดิมทีก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเทวฤทธิ์นะครับอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับมีเสี่ยช้างนครศรีนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับพอใกล้ๆวันชกก็จะมาเก็บตัว แล้วก็ทำน้ำหนักอยู่ที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับมีเสี่ยตั้มกีรติเจริญลาภนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อม แล้วก็ควบคุมเรื่องน้ำหนักก่อนชกด้วยนะครับ ทางด้านทศกัณฐ์นี่ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งขวาแรงหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วหมัดศอกรุนแรงครับปั๊มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทศกัณฐ์ก็มีชนะคะแนนเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับพลิกชนะคะแนนสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นไปเข้าเวรแทนนะครับก่อนชกดูเป็นรองสุดท้ายก็พลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนสิงเหแบบสวยงามหักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับไปสะดุดแพ้คะแนนให้กับลมโชยสอเถรพัฒน์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ ดูฟอร์มเป็นรองนิดๆนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ คู่นี้ก็ถือว่าพบกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับแต่ว่าเจ้าของแชมป์นี่ก็ฟอร์มสดเลยส่วนผู้ท้าชิงนี่ก็ฟอร์มอาจจะมีสะดุดไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นฟอร์มก็สวยมาตลอดนะครับ3ไฟก่อนหน้านั้นก็ชนะ รวดมาตลอดเช่นเดียวกันนะครับเพิ่งจะสะดุดไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกับเวทพิกัดนะครับไฟล่าสุดนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกเวทใหญ่กว่านะครับเวท113 ปอนด์นะครับวันนั้นที่แพ้คะแนนลมโชยไปดูเวท113 ปอนด์นะครับซึ่งวันนี้ลดเวทมา1ปอนด์ก็ดูว่าน่าจะเวทใหญ่กว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับปฏักหินซึ่งเป็นแชมป์112 ปอนด์นะครับเปรียบเทียบไปแล้วนี่ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับคู่นี้แต่ว่าชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับดูเวทพิกัดได้เปรียบนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะปฏักหินปากบางค้าข้าวนะครับพร้อมกับกระชากเข็มขัดมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็ยังเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4นะครับรอบตัดเชือกนะครับคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านเพชรสิริชัยนะครับเด็ดเพชรสีทองนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เอาชนะวัชระชัยไปยืนรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับคู่นี้คนชนะก็จะไปชิงชนะเลิศกับเพชรสิริชัยทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับ3กับทางด้านวัชระชัยแดงเขาทรายนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือจอมโหดชอเกตวีนานะครับหรือว่า สิทธิมนัสเอียดศรีนะครับหรือว่า J Power Group สมุยภูเก็ตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ2ฝั่งโขง FA Group นะครับพิกัดก็คือ135ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย 24 ปีนะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับมีเฮียติสะพานควายสอและศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีอาจารย์เฉวงศักดิ์อักษรชูนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านจอมโหดจอมโหดได้เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวเปิดเกมสัตว์แข้งซ้ายปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานปะทะกระเบอใหญ่มาเยอะเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอมโหดก็มีชนะคะแนนพฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรศิริชัยเด็ดเพชรสีทองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรพันล้านนะครับพลอยพันล้านนะครับ PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ2ฝั่งโขงนี้เป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับมีเสี่ยเหลี่ยมบุญธรรมเรืองยะวีนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการร่วมกับเสี่ยต๋องสุรพลประสิทธิพันธ์นะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับฟอร์มสดมาตลอดนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนี่สะดุดแพ้คะแนนเพียงไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้น11ไฟนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ10เสมอ1ครับมาสะดุดแพ้ไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ฝั่งโขงมีชนะน็อกยก3ปออุทัยออาคมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนวัชรชัยแดงเขาทรายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนกับชาติมังกรช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ฟอร์ม3ไฟสุดท้ายนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความเก๋าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอมโหดนะครับอาจจะหายไปนานพักหนึ่งนะครับแต่ก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้ว3ไฟแล้วนะครับร่างกายดูว่าเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะครับส่วนพูดถึงเรื่องความสดความห้าวนี่ก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ2ฝั่งโขงอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้แล้วนะครับ11ไฟหลังสุดนะครับ12ไฟหลังสุดนะครับชนะ10เสมอ1สะดุดแพ้เพียงไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นฟอร์มสดมาตลอดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไฟสุดท้ายนี่ไม่มีผลกับเกมการชกนะครับเนื่องจากว่าทางด้าน2ฝั่งโขงเข้ารอบไปเป็นที่แบบ 100% แน่นอนแล้วนะครับเกมการชกไฟสุดท้ายก็ไม่น่าจะ มีผลนะครับก็เลยทำให้ ไม่กดดันมากนักนะครับสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ไปนะครับแต่ก็ยังได้เข้ารอบรองชนะเลิศอยู่ดีนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบฟอร์มสุดท้ายแล้วผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนานะครับเก๋ากระดูกดีกว่านะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับอาจจะหยุดไปช่วงหนึ่งระยะหนึ่งนะครับแต่ก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้ว3ไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินอย่างที่เรียนแจ้งนะครับ2ฝั่งโขงไฟต์สุดท้ายดูว่าชกไว้ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ความเก๋าชื่อมวยกระดูกมวยที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนานะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่าง2ฝั่งโขง FA Group นะครับพร้อมกับเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ คู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนาครับ ฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung @มวยดังครับสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับหรือเพชร40,000ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกาศศึกแก้วสำริดนะครับหรือว่าสิทธิ์วกห้วยยอดนะครับพิกัด122 ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาวนี้ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย17 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย เพชร40,000นะครับมีในหัววิทยานะครับเพชร40,000นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีเสียไกวอจักรวุฒินะครับ ให้เจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านไข่มุกขาวนะครับไข่มุกขาวนี่เป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวสาดแข้งแรงวงในคว้าคอล็อกตีรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงไข่มุกขาวก็มีชนะน็อกยก2เพชรภูผาสิทธิ์เจแดงนะครับที่จังหวัดพะเยานะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนใจเพชรสิงห์มาวินที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะคะแนนพลังเพชรสสต้อย8ริ้วที่เวทีตก3 3ฟอร์มหลังนี้ชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้เพียงแค่1ไฟนะครับฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกาศศึกนี้เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย 22 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับมีคุณอนันต์จันติ๊บนะครับหรือว่าศรีเมืองสิงห์สวนเงินนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับประกาศศึกนี้ก็เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีไล่แข็งขวางหน้าดันแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนเพชรกาฬสินธุ์ สชัยเจริญนะครับที่เวทีรังสิตนะครับหลังจากนั้นก็แพ้เพชรกาฬสินธุ์สชัยเจริญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะน็อกยก3มีชัยปอเอี่ยมเฮงที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี้แพ้ไป2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาวจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับเพราะว่าชนะไปถึง2ไฟเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ลูกพี่นะครับวิทยาเพชร40,000นะครับเป็นโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับก็ดูว่าสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมต่างๆในเวทีดูได้เปรียบนะครับทำนิดทำหน่อยดูว่าราคาไหลเร็วกว่านะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์นะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านประกาศศึกแก้วสำริดไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววจักรวุฒิครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ